อ่ะก็กราบสวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับลุงยิ้มจิ้มบอลเต็งกับทีเด็ดมัดรวมกันอีกเหมือนเคยนะครับอ่ะห่างหายไปสามวันเลยนะครับไม่ได้อัดคลิปนะครับเพราะเจ็บคอจริงนะไม่มีเสียงเลยดีกว่านะครับก็ตอนนี้ดีขึ้นแล้วแต่ก็ยังมีเจ็บคออยู่บ้างนะครับก็เลยจะมาจัดเหมือนเดิมนะครับอันนี้เป็นบอลคาราบาวคัพนะครับอังกฤษเนี่ยพูดคู่ระหว่างนะครับเวสต์บรอมวิชนะครับพบกับอาร์เซน่อลนะครับเลยราคานะเปิดมาที่ราคาครึ่งลูกไหลไปเป็นครึ่งลูกตอนนี้ไหลไปเป็นหนึ่งลูกแล้วนะ ถ้าราคาไหลไปเนี่ยค่อนข้างที่จะสวยเลยนะครับเพราะว่า ไหลแบบเนี้ยส่วนใหญ่แล้วบอลต่อจะชนะนะครับเพราะฉะนั้นจัดไปได้เลยนะครับทีมเยือนอาร์เซน่อลนะครับอาจจะปลดล็อกนะครับเพราะว่าเกมในลีกนะครับแพ้มาสองนัดติดเลยนะครับแล้วก็ยังยิงประตูไม่ได้ยิงประตูไม่ได้เลยนะครับวันนี้น่าจะยิงประตูได้แน่นอนนะครับอย่างน้อยๆหนึ่งลูกเนาะ โอเคนะครับราคาน้ำตอนนี้ยังอยู่ที่ทางด้านทีมเยือนอาร์เซน่อลอยู่นะครับจากเดิมที่จ่าย หนึ่งจุดเก้าห้า นะครับตอนนี้เหลือเพียง หนึ่งจุดสี่ห้า เท่านั้นส่วนทางด้านทีมเจ้าบ้านเวสต์บรอมวิชนะครับจากเดิมที่จ่ายสามบาทหกสิบตังค์ตอนนี้ จ่ายเยอะสูงถึงแปดบาทเลยนะครับค่อนข้างที่จะชัดเจนนะครับว่าวันนี้อาร์เซน่อลมีสิทธิ์ที่จะชนะสูงมากๆนะครับหนึ่งลูกมีแน่นอนนะครับรอลูกที่สองเพื่อที่กินเต็มกันได้เลยแล้วก็สกอร์สูงก็ค่อนข้างที่จะดีนะครับสมดุลกับทางด้านอ่าสกอร์ อ่าขอไปนะครับแฮนดิแคปที่ต่อรองกันนะ อ่าส่วนสถิติของทั้งคู่นะครับที่เจอกันเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วก็เป็นอาร์เซน่อลนะครับที่ทำได้ดีกว่านะครับอาร์เซน่อลได้ไปได้ถึงหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดนัดเลยนะครับแล้วก็เวสต์บรอมวิชนะครับก็ชนะไปได้เพียงสามนัดเท่านั้นนะครับขอไปสองนัดเท่านั้นนะครับเสมอไปหนึ่งนัดนะก็ส่วนใหญ่แล้วอาร์เซน่อลก็จะทำได้ดีกว่าแน่นอนนะครับส่วนห้านัดหลังสุดของทางด้านเวสต์บรอมวิชนะครับก็ยังไม่แพ้ใครเลยก็ถือว่าทำผลงานได้ดีมากๆเลยนะครับเป็นการชนะไปถึงสี่ครั้งแล้วก็แพ้ไปเพียงครั้งเดียวเท่านั้นนะครับ ผิดกับทางด้านทีมเยือนอาร์เซน่อลนะครับที่ ห้านัดหลังสุดนี้นะครับยังไม่ชนะใครเลยนะเป็นการแพ้ไปสี่ครั้งแล้วก็ชนะเออเสมอไปครั้งเดียวเท่านั้นนะครับยังไม่ชนะใครเลยนะ แต่นะครับค่อนข้างที่จะต่างกันนะครับเกรดบอลแล้วก็ ตัวผู้เล่นเนาะน่าจะดีกว่าเวสต์บรอมแน่นอนนะครับวันนี้จากราคาต่อแค่ครึ่งลูกไหลมาเป็นครึ่งลูกแล้วก็ไหลเป็นหนึ่งลูกตอนนี้ไหลไปเป็นลูกควบแล้วนะครับคิดว่าอาร์เซน่อลน่าจะเอาได้ละนะครับหนึ่งลูกมีแน่นอนรอลูกสองที่จะกินเต็มได้เลยนะครับตามนี้เลยนะ ส่วนใครนะครับอยากจะเข้ากลุ่มกับลุงนะครับรับทีเด็ดเพิ่มเติมนะครับรับตัว วี พี โค้ด วี พี ก็อะไรมาได้นะครับ วาย เอ็ม เก้าเก้าหนึ่งหกแปด นะครับเนาะตามนี้เลยแล้วกันนะครับ ขอย้ำอีกทีนะครับว่าให้ต่อทางด้านอาร์เซน่อลที่ราคาหนึ่งลูกนะครับส่วนนี้ลุงยิ้มจิ้มบอลเต็งกับทีเด็ดมัดรวมขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ มาพบทีเด็ดบอลจัมโบ้เอกับช่อง YouTube ทีเด็ดมัดรวมในวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ใครที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามแล้วก็ฝากแชร์ให้กับช่อง YouTube ทีเด็ดมัดรวมด้วยนะครับผม วันนี้พี่จัมโบ้ก็จะมีทีเด็ดบอลบอลเต็งบอลคัดเน้นๆมาฝากกันอีกเช่นเคยนะครับผม อ่ะแต่ก่อนที่จะเข้าไปพี่จัมโบ้ก็ต้องขอฝากไลน์ส่วนตัวนิดนึงนะครับอ่าครับอันนี้จะเป็นไลน์ส่วนตัวของพี่จัมโบ้เอ แอท เจ เอ เอ็ม หกแปดแปด นะครับใครต้องการเข้ามาพูดคุยพี่จัมโบ้เอเป็นการส่วนตัวก็เข้าไปที่ไลน์เข้าไปที่เพิ่มเพื่อนแล้วพิมพ์คำว่า แอท เจ เอ เอ็ม หกแปดแปด มีแอดข้างหน้าด้วยนะครับผมแล้วพี่จัมโบ้ก็ต้องบอกว่าพี่จัมโบ้เอมีห้องพรีเมียมไว้คอยบริการอยู่สองห้องทั้งกีฬาแล้วก็คาสิโนนะครับผมตรงนี้ไม่ต้องมีค่าเข้าห้องไม่ต้องมีค่าดูแลห้องแต่อย่างใด แต่มีเงื่อนไขบางประการเท่านั้นเองครับในการที่จะเข้าห้องพรีเมียมได้แล้วก็ต้องบอกด้วยว่าห้องพรีเมียมไม่ได้มีพี่จัมโบ้เอคนเดียวนะครับในการดูแลนะครับมีเซียนอีกหลายท่านนะครับผมดูแลกันอยู่ข้างในกีฬาก็จะมีการให้ทีเด็ดกันทั้งวันเสาร์ศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้ก็จะมีการ ไลฟ์สดครับอ่าเอาง่ายๆไลฟ์สดวิเคราะห์บอลกันในกลุ่มด้วยนะครับผมในห้องพรีเมียมด้วยตรงนี้เนี่ยสนุกสนานกันมากๆส่วนคาสิโนก็จะมีการนำเล่น ห้าถึงหก รอบต่อวันเลยนะครับผมตรงนี้บอกเลยไม่ต้องกลัวเหงาครับอ่ามีเซียนคอยดูแลอยู่หลายท่านเลยอ่าถ้าใครสนใจก็เข้าไปที่ไลน์เข้าไปที่เพิ่มเพื่อนแล้วพิมพ์คำว่า แอท เจ เอ เอ็ม หกแปดแปด นะครับผม แล้วก็มาครับมาเข้าที่ทีเด็ดบอลหรือ บอลคัดเน้นๆของพี่จัมโบ้เอในวันนี้กันดีกว่าครับก็จะเป็นฟุตบอลไอซ์แลนด์เป๊ปซี่พรีเมียร์ลีกครับจะเป็นคู่ระหว่าง เค เอ อาคูเลลี่ครับพบกับเบดาบิกครับคู่นี้ราคาที่เปิดมาล่วงหน้าให้เบดาบิกต่ออยู่ที่ปอปอหรือเสมอควบครึ่งนะครับคู่นี้เตะกันในเวลาตีหนึ่งของค่ำคืนนี้จากที่พี่จัมโบ้เอดูสถิติมาถึงแม้เบดาบิกจะดูเหนือกว่านะครับผมแต่ว่า ก็เอาง่ายๆว่า ดูแล้วสูสีกันมากๆเกมนี้เนี่ยพี่จัมโบ้เอขอยิงลำแสงใส่ครับเลือกเชียร์ที่ เค เอ อาคูเลลี่ครับพี่จัมโบ้เอยิงลำแสงใส่เลือกเชียร์ลองที่ เค เอ อาคูอาคูเลลี่นะครับผมที่ราคาครึ่งลูกครับตรงนี้เป็นแค่ความคิดเห็นส่วนตัวพี่จัมโบ้เอถ้าชอบก็ตามมาได้ไม่ชอบก็สวนได้เลยนะครับผมยังไงก็ก่อนที่จะจบคลิปกันไปก็ฝากดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับผมใส่แมสใส่ชิลแล้วก็ล้างมืออยู่เป็นประจำเราต้องรอดพ้นจากโควิดให้ได้ครับและต้องอยู่กับมันให้ได้และขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆกันทุกคนครับสวัสดีครับ
อากาศสวัสดีนะครับผมนะเรามาพบกันนะครับกับทีเด็ดมัดรวมนะครับประจำค่ำคืนวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะฮะวันนี้มีมาฝากหนึ่งคู่นะครับเป็น ฟุตบอล เคลีกนะครับหรือว่าเกาหลีดิวิชั่นหนึ่งนะครับชอนบุกฮุนไดมอเตอร์นะครับเจอกับทางด้านโปฮังสตีเลอร์ครับเวลา ห้าโมงเย็นบ้านเรานะครับก็หน้างานเป็นชอนบุกฮุนไดนะครับต่ออยู่ที่ราคาครึ่งลูกนะไปดูผลงานเคยพบกันนะครับ คู่นี้พบกันมาเจ็ดนัดล่าสุดนะครับก็เป็น ชอนบุกฮุนไดมอเตอร์นะครับเอาชนะไปได้ห้าครั้งเสมอหนึ่งครั้งแพ้หนึ่งครั้งนะครับแล้วก็จบสกอร์สูงไปถึงห้าในเจ็ดเกมล่าสุดนะที่พบกันนะครับก็สถิติคียูพอสมควรนะครับ ไปดูฟอร์มล่าสุดนะครับของทางด้านเจ้าบ้านนะครับผลงานล่าสุดเจ็ดนัดนะครับชอนบุกฮุนไดมอเตอร์ชนะห้าเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งนะทำผลงานได้ดีต่อเนื่องเลยนะครับสามนัดล่าสุดยิงได้นัดละสามประตูนะครับชนะกวางจู สามศูนย์ นะครับชนะโซ สามสอง แล้วก็เสมอซองนำนะครับ ศูนย์ศูนย์ นะครับส่วนทางด้านทีมเยือนนะครับผลงานก็ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับเจ็ดนัดล่าสุดชนะสองเสมอสองนะครับแพ้ไปถึงสามเกมนะครับสามนัดล่าสุด แพ้ชุมนำนะครับดากอนนะครับ ชนะซูวอน เอฟ ซี สามหนึ่ง นะครับแล้วก็ล่าสุดเสมอกับ เอฟ ซี โซนะครับ มาสองประตูต่อสองนะครับ ไปดูนะครับราคาหน้าร้านค้านะสภาพความพร้อมของทีมนะครับทางด้านทีมเยือนนี่ขาดตัวผู้เล่นเยอะเลยนะครับวันนี้นะครับถึง ห้าหก คนนะครับเป็นผู้เล่นทั้งแดนหน้าแดนกลางนะครับ ทางด้านราคาหน้างานนะครับก็เป็นเจ้าบ้านนะครับชอนบุกฮุนไดมอเตอร์ต่ออยู่ที่ราคาครึ่งลูกน้ำสวยๆเลยนะครับแปดแปดนะฮะ ส่วนราคารองนะครับก็เป็นราคาครึ่งลูกน้ำล้นๆนะครับสกอร์สูงเปิดมาที่สองลูกครึ่งนะครับ เป็นน้ำแดงนะครับราคารองเป็นราคาสองลูกควบสองลูกครึ่งนะครับน้ำเจ็ดเก้านะครับราคาเสริมเป็นสองลูกครึ่งควบสามนะครับ จากคู่นี้นะประจอมก็มองว่ามีโอกาสนะครับจะจบสกอร์สูงได้นะครับแต่ให้เน้นไปที่ราคาหน้าบอลนะครับที่ ครึ่งลูกนะครับก็ น่าจะเบียดเอาชนะไปได้นะครับสำหรับชอนบุกฮุนไดมอเตอร์นะครับน่าจะเอาชนะไปได้ที่ หนึ่งศูนย์ สองศูนย์ หรือ สองหนึ่ง นะครับสกอร์น่าจะอยู่ประมาณนี้นะครับก็ฝากไว้นะครับเป็นทีเด็ดมัดรวมครับใน ตอนเย็นๆนะครับเปิดหัววันนี้นะครับสำหรับเพื่อนที่สนใจนะครับอยากเข้ากลุ่ม วี พี อยากได้ทีเด็ดเพิ่มเติมนะครับทักไลน์แอดป๋าจอมได้เลยนะครับ แอท เจ โอ เอ็ม หกแปดแปด นะครับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผมขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ
กราบสวัสดีออมแม่บองปะโอนกุ๊บกุ๊บคะเนียทุกท่านนะครับนะทีเด็ดบอลวันนี้วิเคราะห์บอลวันนี้นะครับบอลสเต็ปสองอยู่กับเข่งเต็งบอลนะครับเป็นทีเด็ดบอลมัดรวมประจำวันที่ยี่สิบห้านะครับสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่สำหรับวันนี้ตาเข่งเต็งบอลหยิบยกทีเด็ดบอลมาฝากเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านหนึ่งตัวด้วยกันนะครับเป็นคู่ระหว่างชักตาโดเนตเจอกับทางด้านโมนาโกคู่นี้นะครับที่ตาเข่งเต็งบอลหยิบยกมาให้สำหรับของทั้งสองคู่นี้นะครับเคยเจอกันเมื่อนัดล่าสุดเนี่ยนะครับเมื่อวันที่สิบแปดเดือนแปด สองพันยี่สิบเอ็ดที่ผ่านมาเป็นทางด้านชักตาโดเนตที่ทำได้ดีกว่าสามารถเอาชนะไปได้นะครับโอ้โหนัดนั้นพระป่าคว่ำกันทั้งคณะนะฮะ <laughs> ก็สำหรับวันนี้นะตาเข่งเต็งบอลนะครับเลยเลือกเชียร์รองไปที่ทางด้านชักตาโดเนตนะครับวันนี้เป็นทางด้านโมนาโกเนี่ยเป็นทีมเยือนแถมต่อที่ราคาปอจากเลทแรกที่เปิดมาราคาเสมอนะฮะทุกท่านสำหรับของทั้งสองคู่นี้นะครับโมนาโกเนี่ยนะครับวันนี้นะครับที่มาเจอกับทางด้านชักตาโดเนตเนี่ยตะเข่งมองว่าฟอร์มเนี่ยนะครับในการเล่นเนี่ยนะครับอ่าบอลยุโรปเนี่ยค่อนข้างย่ำแย่อยู่นะฮะในช่วงที่ผ่านๆมา นะฮะเพราะว่าจากสามเกมนัดรวดเนี่ยนะครับนะยังไม่ชนะใครเลยนะจากฟอร์มภาพรวมนะฮะทั้งสถิติทีมเยือนอ่าสถิติทีมเยือนเนี่ยนะครับทั้งฟอร์มเล่นเป็นทีมเยือนเนี่ยนะครับนะจากฟอร์มห้านัดหลังสุดเนี่ยเป็นการชนะเพียงแค่หนึ่งนัดเท่านั้นเองนะฮะและนอกนั้นก็มีมีกะเอ่อมีแพ้แล้วก็มีเสมอสองนัดด้วยกันนะครับทุกท่านผิดกับทางด้านฟอร์มของทางด้านทีมเจ้าบ้านวันนี้นะครับที่ฟอร์มเล่นในบ้านเนี่ยนะฮะห้านัดหลังสุดเนี่ยเป็นการชนะสี่แพ้เพียงแค่หนึ่งนัดเท่านั้นเองส่วนฟอร์มภาพรวมเนี่ยนะครับนะทั้งหมดเนี่ยนะครับ ถ้ามองย้อนกลับไปแปดนัดหลังสุดเนี่ยหรือเก้าเอ้ยหรือสิบนัดหลังสุดเนี่ยเป็นการชนะแปดเสมอหนึ่งแพ้เพียงแค่หนึ่งนัดเท่านั้นเองซึ่งฟอร์มเนี่ยนะครับถือว่าทำได้ดีเลยทีเดียวนะครับในฤดูกาลที่แล้วเนี่ยนะของทางด้าน ชักตาร์โดเน็ตเนี่ยครับเล่นในบอลยุโรปเนี่ยนะครับโอ้โหเจอกับทางด้านแมนซิตี้เนี่ยถือว่าทำได้ดีเลยทำให้แมนซิตี้นี่หืดขึ้นคอเลยนะครับในปีที่แล้วนะครับในฤดูกาลที่ผ่านมานะฮะก็ถือว่าทำได้ดีเลยวันนี้นะครับดูแล้วจากฟอร์มภาพรวมของทั้งสองทีมนะครับน่าจะยังเป็นทางด้านชักตาร์โดเน็ตนะฮะที่จะสามารถทำได้ดูดีกว่านะทุกท่านสำหรับวันนี้ขอเลือกเลี่ยนเชียร์ไปที่ราคารองชักตาที่ราคาปอแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้เพื่อนๆสมาชิกท่านใดอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมหรือติดขัดปัญหาตรงไหนสามารถแอดไลน์ เค เอช เอ็น จี หนึ่งหกแปด เข้ามาได้เลยย้ำอีกหนึ่งรอบ แอท เค เอช เอ็น จี หนึ่งหกแปด เข้ามาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนสวีดัสสวัสดีครับผม